ของนี้จะเป็นพุทราของเราทำเอง
เดี๋ยวมาลองชิมดูนะครับ อร่อยไหม
นนท์มานี่ลูก
นี่นะครับ คนนี้
อันนี้อร่อยมากเลย
อืมโอ้ อืม อร่อย
อันนี้อร่อยจะกรอบ
อืม
หวานนิด
อร่อย เดี๋ยวลองชิมตัวนี้นะครับ เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นมะม่วง
อันนั้นจะเป็นมะม่วงเบาค่ะจะเปรี้ยวหน่อย
อืม
ของเรา
เดี๋ยวลองดูนะครับ
คุณพี่มีคน
เบียร์จ่ายค่ามะม่วงหน่อย เธอจ่าย
นี่
อันนี้มะปราง มะปรางมะขาม
มะขามของหนูค่ะ
อืม
สามถุงนะคะทั้งหมดรวมกันไหม
อืม
อ่า
อันนี้อร่อยสุด
หนูหยิบมะขามมาถุงหนึ่งงั้นอะถ้ามะปราง
อร่อยมาก
มะปรางมะม่วงค่ะแล้วก็มีมะขาม
มะขามของหนูเนี่ย
อ๋อมะปรางกับมะม่วง
เดี๋ยวลองชิมเลยเนาะ ในมะขามมันไม่เห็นไหม
มาลูกเดี๋ยวก่อน
มีแช่อิ่ม
อืม
พุทรากรอบอร่อยนะคะพุทราเหลือเท่านี้แล้วนะจ๊ะ
นี่คืออะไรพุทราเหรอ
อ่าเดี๋ยวลองชิมพุทราดูสิ
ย้อนกลับมาไม่มีแล้วนะจ๊ะ
อันนี้ก็อร่อย
อ่ะ
นะน้องครับ
อันนี้พุทรานะครับ
จ่าย
อันนี้พุทรา
จ่ายด้วยนะ
อือหือ
มีเปรี้ยวมีหวานนะ
อร่อยครับ
มะปรางเอาไหม
อร่อย สวัสดีครับพี่น้องครับสมัยดีพี่น้องปองปลาสุคูสุคนครับพี่น้องครับพี่น้องครับเมื่อนี้มาเที่ยวตลาดน้ำอโยธยาครับพี่น้องเอ๋ยนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้อง ไปย่างเขาไปเบิงพี่น้องเอ๋ยนะครับตลาดน้ำอยุธยาเมื่อนี้มาครั้งที่สองพี่น้องเอ๋ยนะครับโอ้นี่ว่าพี่น้องครับ อ่ะ เขาไปเบิงแล้วพี่น้องเด้อ โอ้ย คนร้ายเด้อพี่น้องเอ๋ย
ทางนี้ค่ะคุณพี่
โอ้ตลาดน้ำอยุธยา
มันจะหักองุ่นไปได้เลยนะคะตลาด
โอ้ พี่น้องพี่น้องเลย โอ้ อันนี้อันนี้แบบว่านั่งเรือเที่ยวนะพี่น้อยนะ อ่ะ นั่งไปเรื่อยๆพี่น้อย มีคนมาเที่ยวหลายเลยพี่น้อย คนมาเที่ยวหลายเลย ไป ย่างพี่น้อง ตลาดน้ำอยุธยาพี่น้อง คนอยากมาเที่ยวกันมาเที่ยวได้เด้อพี่น้องเด้อ ตลาดน้ำอยุธยา นะครับ มีแต่ขายแบบว่าของโบราณนะพี่น้องนะครับ อืมอันนี้เขาสร้างใหม่แล้วเขาเห็นใหม่เลยพี่น้องปกติแบบ แบบแบบมันเก่าแบบ โอ้ พี่พี่น้องเลยมีเสือผาเสืออย่างไร ปกติปกติเนี่ยแบบ แต่ว่าเก่าแค่อันนี้เขาแบบ เขาสร้างใหม่ อืม อืม โอ้ปลาหลายเลย
ไปถ่ายรูปสามคนใช่ไหม
นะ ให้บอกพี่น้อง
สิบบาทแม่ไม่ได้เอาเหรียญมาด้วยสิ เออเออเลยเออเลย
อะไรฮะ โอ้ นี่ตัวเงินตัวทองนะพี่น้อง ตัวใหญ่แห้งพี่น้อง อ่า อ่ะ โอ้ คนน่ะปลา โอ้ปลาอะไรฮะ
จับจับถุงอย่างนี้ให้เลย แล้วก็เขย่า
โอ้ อ่ะพี่น้อง ธรรมชาติ อืม ขาย
เออเผื่ออะไรให้น้องแม่นะ
ของโบราณ สร้าง นี่คือของโบราณนะพี่น้อง
อะไรลูก ไปได้อะไร กระเป๋ามันไหน จะเอาไปใส่อะไร อันนี้ที่เขาเปิด BEER ที่เขาเปิด
<laughs> เลือกอะไร ไปเลยลูก
ไป
ไปเดินไป
แล้วก็ไปเลือกหน่อยไปหาก่อนไปหาก่อนแล้วค่อยซื้อเดี๋ยวแม่ซื้อ
อืม โอ้โหอันนี้ของสมพี่น้อง
ครับ
มะม่วงร่องอะไร อ่า ลงบอลลองชิมมั้ยเนี่ย
อันนี้มะดันนะคะ จะมีความเปรี้ยวหวานนิดนึง
อืม
มะดันกับมะขามจะอมเปรี้ยวอมหวาน
อ่ะลองชิมดู
ทุกอย่างเลยนะคะ
ยังไม่ชิมเลย
อ่าชิมครับชิมอ่ะชิมชิม
หายเต็มเลย
พอ
เดี๋ยวมาหาไปเต็งเอา มาหาถึงทีหลัง
อันนี้แยกถุงหรือใส่ด้วยกัน
แยกก็ได้ค่ะค่ะ จะได้ไม่หนัก
อืม
อันนี้คืออะไรมะม่วงเหมือนกันใช่ไหม
อันนี้มะม่วงกระตอยดองค่ะ อันนี้จะดอง
เอา
เปรี้ยวหน่อยนะคะ
อะไรลูก
พุทราก็มีค่ะวันเม็ดแล้วค่ะ คุณพี่กรอบอร่อยนะคะตัวนี้จะเป็นพุทราของเราทำเอง
เดี๋ยวมาลองชิมดูนะครับ อร่อยไหม
นนท์มานี่ลูก
นี่นะครับ คน
อันนี้อันนี้อร่อยมากเลย
นี่นะครับโอ้ อืม อร่อย
อันนี้อร่อยจะกรอบ
อืม อร่อย เดี๋ยวลองชิมตัวนี้นะครับ เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นมะม่วง
อันนั้นจะเป็นมะม่วงเบาค่ะจะเปรี้ยวหน่อย
อืม
ของเรา
เดี๋ยวลองดูนะครับ
นะคะคุณพี่มี
เวียจ่ายค่ามะม่วงหน่อย เธอจ่าย
นี่
อันนี้มะปะ มะปางมะขาม
มาทำของหนูค่ะ
อืม
สามถุงนะคะทั้งหมดรวมกันไหม
อืม
อ่า
อันนี้อร่อยสุด
หนูหยิบมะขามมาถุงหนึ่งงั้นอะถ้ามะปาง
อร่อยมาก
อ๋อ
มะปางมะม่วงค่ะแล้วก็มีมะขาม
มะขามของหนูเนี่ย
อ๋อมะปางกับมะม่วง
เดี๋ยวลองชิมเลยเนาะ ในมะขามเหมือนไม่เห็นเหมือน
มาลูกเดี๋ยวหล่น
จะมีแค่อิน
อ่า
พุทรากรอบอร่อยนะคะพุทราเหลือเท่านี้แล้วนะจ๊ะ
นี่คืออะไรพุทราเหรอ
อ่าเดี๋ยวลองชิมพุทราดูสิ
ย้อนกลับมาไม่มีแล้วนะจ๊ะ
อันนี้ก็อร่อย
อ่ะ
นะน้องครับ
ของเหลือแค่นี้แล้วค่ะ
อันนี้พุทรานะครับ
ถุงละเท่าไหร่ จ่าย
อัน
ใช้
ด้วยนะ
นี้พุทรา
คนละครึ่งได้นะคะ
จ่ายด้วยนะ
อือหือ
มีเปรี้ยวมีหวานนะ
อร่อยครับ
จ้ะ มะปางเอาไหม
อร่อย เลย ไม่เอา
มาเธอจ่ายหกสิบบาท
อืม อร่อยส่วน อร่อยมากเลย ดูของเล่นเนี่ย
โอ้ยเด็กปัญญา
นี่ไงลูกบอลนี่ลูกบอลเนี่ย
ลูกบอลมา
นนอนนี่ลูกบอล
อ่านั่นไงลูกบอลข้างบนนะ
นี่ไงลูกบอลลูก
อ่าโอเคถ้าเอาลูกบอลก็จบ
เอาไหม
เอาไหม บอลร้อยห้าสิบเอาไหมลูก
เอา แล้วลูกบอลนะ
ลูกบอลเอาไหม
เล่นเจ็บโผ
ลูกบอลเอาด้วยไหม
แล้วเราจะเอาลูกบอลแบบนี้ไหม
เนี่ยลูกบอลน่ารัก
คนคนไลค์ให้ไปหน่อยนะ ขนม อันนี้เป็นของกิน อืม เอ้ย อืม ครับ ขอบคุณครับ อันนั้นก็จะเป็นอะไรแบบ ครับ น้ำตาลนะน่าจะเป็นน้ำตาลสด ยิ่งวันอาทิตย์นะครับทุกคนครับวันอาทิตย์คนเยอะมากเลย อ่า ครับ ก็ อืม คนเยอะมากเลย ขาเป็นวันเสาร์วันยังพี่น้องเลยนะครับ คนหลายพี่น้อง อืม คนหลายครับพี่น้อง นี่พี่น้องเลยครับ นี่ไง ตลาดน้ำอโยธยายินดีต้อนรับนะครับทุกคน อันนั้นก็สิเป็นพวกแบบว่า แบบเขาแสดงละครนะครับสมัยแบบอโยธยานะครับ เดี๋ยวเขาสิแบบ ที่แบบ แสดงละครฟันดาบแถวนี้แหละพี่น้องเลยนะครับ คนร้ายได้ไหมน้อง นี่เลยพี่น้อง อืม เขากำลังเริ่ม เริ่มที่ทำการแสดงพี่น้อยนะครับ อันนี้เป็นวันอาทิตย์เด้อพี่น้อยถ้าวันเสาร์ เออวันอาทิตย์พี่น้อยวันเสาร์วันอาทิตย์ปกติคนหลายครับพี่น้อง
ร่ำรวยร่ำรวยนะผ่านมาแวะค่ะแวะ
อืม อันนี้เป็นลูกชิ้นลูกชิ้นหมู เอาปะ ไหนแล้วแล้วลูก ใกล้แล้วใกล้แล้ว
มีจะปลาหมดแล้วนะ
อืม เริ่มจะทำการแสดงแล้วครับ คือของกินนี่หลายให้พี่น้องเห็นแล้ว ของมัน อ่ะ มามาดูว่า เขากำลังสิทำการแสดงนะครับพี่น้องครับ กำลังจะทำการแสดงนะครับ โอ้ โอ้มาเด้อผู้ใดอยากมาเที่ยว ตลาดน้ำอโยธยา อันนี้เป็นร้านนวดนะครับ
วัดผ่อนคลายกันได้นะ
ร้านนวดนะครับ ส้มตำ กัน ให้อาหารปลานะครับ
กลัวตก
ให้อาหารปลา อืม
แล้วเปิดนมได้เลยก็ได้ค่ะ
โอ้ อ๋อครับพี่น้อง
ก่อนได้เลยนะคะ หาปูเปรี้ยวหวานด้านหน้าคุณลูกค้าแวะชิมก่อนได้เลย
บรรยากาศดี
คนละครึ่งสแกนได้นะคะพี่ขาแวะชิมก่อนได้นะคะ
พี่น้อง เดี๋ยวอาหารปลา
เคบับเนื้อเคบับไก่สโมกกี้ไม้สั่งได้นะคะ
คนหลายครับเป็น โอ้ลมเย็น เย็นมากๆลมเย็นแห้งไป มา